ผมอ่ะผมก็จะใช้ตัว All Combi เนี่ยครับของ ที อาร์ จี ขวดละ สามร้อยยี่สิบ ที่แผนกเซ็นรองเท้าเซ็นทรัลนะครับของเขาคือแปรงขนหมูเนี่ยมันก็จะมี ตัวเส้นใยเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ เป็นเหมือน เป็นตะขอเกี่ยวให้ฝุ่นออกนะครับ สวัสดีครับหนึ่งจาก New Balance Lover by เอ็น บี ทู Hand นะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าเราวันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ผมใช้ในการทำความสะอาดแล้วก็ฟื้นฟู ดูแลรองเท้า New Balance นะครับที่ผมมีก็มาเล่าให้ฟังว่าใช้อะไรบ้างเป็นประจำนะครับ วันนี้เป็นการแนะนำอุปกรณ์ก่อนละกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวมาทำความรู้จักก่อนว่า ทำไมต้องใช้ประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยรองเท้า New Balance เนี่ยนะครับตัวอย่างวันนี้จะเป็นตัว วี หก กับที่เป็นฝั่งรองเท้าลำลองเนาะแล้วก็ตัว ห้าสามศูนย์ ที่เป็นตัวฝั่งรองเท้ากีฬานะครับผม วัสดุของ ที่เอามาทำ New Balance นะครับ อย่างเช่นตัว วี หก เนี้ยมันประกอบไปด้วยวัสดุหลายอย่าง หลายแบบในหนึ่งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้อุปกรณ์ น้ำยาทำความสะอาดก็เลยต้องค่อนข้างที่จะมีความระมัดระวัง ไม่เหมือนรองเท้าที่เป็นหนังล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยครับไอ้พวกนั้นอ่ะมันทำง่ายก็คือ ใช้แปรงอันเดียวใช้น้ำยาเดียวก็ทำได้เลยนะครับ แต่เนื่องจาก New Balance เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เลยเนี่ยมันจะมีวัสดุอยู่ ที่ มันจะมีวัสดุที่แตกต่างกันอยู่ในหลายหลายแบบในแต่ละรุ่นก็ต่างกันไปอ่ะอันนี้อย่าง New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี หก มีมีหนังกลับ มีนูบักเป็นรูมีผ้าตะข่ายมีวัสดุที่เป็นสะท้อนแสงนะครับมีเชือกที่เป็นเหมือนเป็นผ้าฝ้ายนิ่มๆนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยมันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็น เอ่อเป็น พลาสติกบางอีกแบบหนึ่งเลยนะครับซึ่ง ถ้านานไปเนี่ยเหมือนมันจะลอกได้นะครับซึ่งจะเป็นวัสดุอ่าอันนี้ผมก็ไม่ บอกไม่ถูกเหมือนกันคล้ายๆของ วี สี่ อะครับมันจะหนังก็ไม่ใช่หนังเป็นวัสดุสังเคราะห์ของเขา เนาะอ่าทีนี้ มาส่วนด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นหนังเรียบด้วยนะ นะครับ กี่อย่างแล้วเนี่ยอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอย่าง เนี่ยนะครับเจ็ดอย่างครับที่เป็นพลาสติกแข็งเพราะฉะนั้น การใช้ น้ำยาการใช้อะไรเนี่ยก็ต้องค่อนข้างที่จะระมัดระวังโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหนังกลับนะครับมาที่ส่วน midsole midsole นี่ไม่ค่อยเป็นปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะมีปัญหาก็คือเราใช้แปรงที่แข็งเกินไปตัวสีตัวอะไรมันก็จะเป็นขุย ขุยลอกนะครับ อันนี้ผมเพิ่งใช้ยังไม่ทำความสะอาด เดี๋ยวมาทำให้ทำรีวิวให้ดูอีกที ส่วนพื้นเนี่ยไม่มีปัญหาใช้แปรงซักผ้าทั่วไปทำได้ เอาละ แล้วเจ้า ห้าสามศูนย์ ล่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผ้าตาข่ายเนาะนะครับ แล้วก็มีวัสดุสังเคราะห์ เหมือนจะเป็นหนัง แต่ไม่ใช่หนังนะ ไม่ใช่หนังแท้ นะครับ วัสดุสังเคราะห์ แล้วก็ ตัว เหมือนหนังเทียมนะครับ แล้วก็ เป็นผ้าตาข่าย มีอยู่สองอย่างหลักๆ แล้วก็พื้นก็จะเป็นตัวแอบซอร์บนะครับ ทั้งแผง อ่า โอเค ทีนี้ สองเรื่องก็คือ หนึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้ในการ ทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาดเนี่ย หลักๆสิ่งที่ต้องใช้เลย ถ้าเป็นน้ำยานะครับ ก็แนะนำว่าจะต้องเป็นน้ำยาสำหรับรองเท้านะครับ น้ำยาซักแห้ง ทั้งรองเท้าที่เป็นลำลองก็ ก็ดี หรือรองเท้าที่เป็นรองเท้า ตัวสายกีฬาก็ดี ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆ อย่าเอาลงแช่แล้วกันนะครับ โดยเฉพาะรองเท้าที่มีหนังเนี่ย หนังกลับเนี่ย เป็นไปได้หลีกเลี่ยงน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ตัว นี้ก็จะเป็นน้ำยาซักแห้งนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ มีตั้งแต่ราคาถูกๆก็ไปว่ากันเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวผมใช้อันนี้นะครับ เป็นน้ำยาของ Amway แอล โอ ซี น้ำยา Multi Purpose Cleaner นะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าเขาเป็นสาร ที่ทำเป็น เป็นมีสารลดแรงตึงผิวที่ย่อยสลายทางชีวภาพได้นะครับ ก็คือเป็นค่อนข้างที่จะเป็น สารที่ มีความ อ่อน สารอ่อนอะแล้วทำความสะอาดได้ดี ซึ่งผมลองมา พอสมควรแล้วนะครับ มันไม่ได้ต่างอะไรกันกับน้ำยาซักแห้ง แล้วก็ภาพรวมมันถูกกว่า ผมก็เลยใช้อันนี้นะครับ ส่วนแปรงที่ใช้เนี่ย เน้นเลยคือแปรงที่จะต้องเป็น อันนี้ผมเคยใช้ของเขามาก่อนเนาะ ก็พอหมดผมก็เลยไม่ได้ซื้อต่อแต่แปรงเขาดีนะ นะ <laughs> ก็ไปตามหาเอาเองแล้วกัน นะครับ แปรงที่ใช้รองเท้าก็ต้องเป็นแปรงที่เฉพาะรองเท้า ซึ่งขนของเขาเนี่ยมันจะมีความ ความละเอียดกว่าแปรงซักผ้าปกติทั่วไป แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆตัว มันมีความละเอียดแต่จะมีขนข้างในเล็กๆๆไว้ดึงเศษด้วยนะครับ ก็จะมีอยู่ อย่างแบบนี้ แล้วก็แบบถูกหน่อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะทำจากเหมือนไนล่อนนะครับ เน้นคือแปรงปลายแหลม อีกอันนึงที่ผมใช้ประจำก็คือในส่วนที่เป็น ตัว แปรงสีฟันเนี่ยผมใช้บ่อยมาก เพราะว่า ตัวที่รองเท้าอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนที่เป็นหนังกลับเนี่ยเวลาทำความสะอาดเราจะไม่อยากให้มันโดนน้ำเพราะฉะนั้นถ้าใช้แปรงอันใหญ่เนี่ย ถ้าใช้แปรงอันใหญ่มันค่อนข้างที่จะ มีสิทธิ์ที่จะโดนเยอะหน่อยนะครับที่สมมติเราทำความสะอาดในส่วนที่เป็นผ้าตาข่ายเนี่ยนะครับก็ผมก็จะใช้แปรงเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ที่มันใกล้ๆ กับหนังไม่อยากให้มันเปียกนะครับ เนาะ โอเค ทีนี้ถ้าคราบเปื้อนแบบง่ายๆนะครับแบบที่แบบ ทั่วไปเลยแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เวลาคือไม่ได้ฝังแน่นอะไรมากไม่อยากซักทั้งทั้งหมดอ่ะผมก็จะใช้ Sneaker Whip นะครับก็คือเป็นผ้าเปียก ที่เป็นผ้าที่ใช้ทำความสะอาด รองเท้าทั่วไปนี่แหละซึ่งผมก็ใช้ของอันนี้นะต้องลอง หาดู มันใช้ง่ายนะครับอย่างเช่นนี้เนาะ เห็นตรงนี้นะก็ ถูไป มันจะมีฟองด้วยแล้วมันมีสารลดแรงตึงผิวเหมือนกัน นะครับ บางลงละ ยัง เอาตรงนี้มั่ง นี่ คือถ้าไม่มีเวลาอะไรเนี่ยผ้าเปียกทำความสะอาดรองเท้าเนี่ยมันจริงๆมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับทุกๆยี่ห้อ ผมลองหลายอันแล้วก็ไม่ค่อยได้แตกต่างกันแต่ผมรู้สึกผมชอบยี่ห้อนี้มากที่สุด ก็จะจางลงนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ยางลบนะครับยางลบยางลบสำหรับทำความสะอาด ผมเน้นเอามาใช้ทำความสะอาดในส่วนที่เป็นหนังกลับนะครับเพราะในตัวยางลบรองเท้าเนี่ย Shoes Dog เนี่ย มันจะมีเหมือนเม็ดทรายเล็กๆเหมือนกระดาษทรายเล็กๆช่วยขัดนะครับ ไม่ได้เหมาะกับที่เป็นเอาโซเอมิโซอย่างเงี้ยนะครับก็จะเหมาะกับพวกที่เป็น หนังกลับที่มีรอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็จะ ขัดออกได้ง่ายนะครับเอาล่ะในส่วนที่เป็น ตัว ทำความสะอาดน่าจะประมาณนี้อ๋อ ก็จะมีเรื่องของถ้ามันเปียกนะครับ เราจะใช้ผ้าที่เป็นผ้านาโนซับออกนะครับจะไม่เน้นการ ไม่เน้นการ การถูเนาะสมมติผมทำอย่างนี้นะ เน้นการซับนะครับถามว่ามีถูไหมก็มันก็ต้องมีบ้างแหละแต่เน้นไปทางการซับนะ ใช้ผ้านาโนดูดซับน้ำดีๆไปทีละจุด ต่อไปเป็นฝั่งของการบำรุงรักษาโอเคหลังจากที่เรา ทำความสะอาดหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้ในบำรุงรักษาหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นะ เริ่มจากตัวถ้าเป็นหนังกลับเนี่ยพอเราทำความสะอาด ไปแล้วเนี่ยนะครับ โดนน้ำโดนน้ำยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีความแข็งขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะต้องฟื้นฟูนะครับ ด้วยการใช้แปรงหนังกลับเนี่ยครับค่อยๆทำ เนี่ย ในตัวหนังกลับมันจะมีทิศทางของมันด้วยนะครับให้ให้แปรงไปตามลายหนังมันนะอย่างเงี้ย ถ้าแปรงเงี้ยขึ้นอย่างนี้นี่คือ สวนทางลายหนัง อันนี้ถ้าแปรงแล้วมันเรียบไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันจะไม่มีเงาอันนี้ อันนี้คือลายหนังไปแบบนี้ ก็ให้แปรงไปตามลายหนัง อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับรายละเอียดเจ้า วี หก ก็จะมีแปรงหนังกลับที่เป็นแบบนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับในส่วนที่เป็นยางเนี่ยใช้ลบเหมือนยางลบเลยนะครับแต่ผมผมชอบตัวยางลบตัวนี้มากกว่าคือมันมันทำความสะอาดได้ดีกว่า นะครับ แปรงนี้ก็จะมีตั้งแต่ของร้อยกว่าบาทถึง สามสี่ร้อย นะครับก็แล้วแต่ละกันอันนี้ เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนที่ ภาพรวมทั้งหมดทั้งทั้งรองเท้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นรองเท้า ตัว ที่ไม่ได้เปื้อนมากหรือไม่ได้เสียหายมากผมก็จะไม่ได้ใช้ ผมอ่ะผมก็จะใช้ตัว All Combi เนี่ยครับของ ที อาร์ จี ขวดละสามร้อยยี่สิบที่แผนก เซ็นรองเท้าเซ็นทรัลนะครับนะสำหรับหนังทุกประเภท ใช้ได้หมดนะครับซึ่ง หลักๆแล้วเนี่ยมันก็เลย เหมาะที่จะมาใช้กับตัวรองเท้า New Balance นะครับที่มีส่วนผสมของหนังกลับ และหนังเป็นส่วนใหญ่ส่วนตัวไอ้ตัวผ้าตาข่ายเนี่ยไม่มีปัญหานะครับมันก็จะเคลือบไปด้วยเลย แต่ถ้าตัวนี้ก็เป็น Renovator เนี่ย ก็คือฟื้นฟูที่ ที่ค่อนข้างจะมีความเสียหายของหนังกลับมาก่อนนะครับก็คือหนังที่ใช้นานๆมาแล้วรองเท้าที่ใช้นานๆมาแล้วนะครับไม่ค่อยได้ดูแลก็จะใช้ตัวนี้มากกว่านะครับ ทำตามขั้นตอนง่ายๆนะครับก็สเปรย์แล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็ใช้แปรงนี้ ขัด ถูให้ดึงขนหนังขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าในส่วนที่เป็น หนังเรียบนะครับที่มีส่วนที่เป็นหนังเรียบนะครับผมก็จะใช้มิงออยล์นะครับ อ่าอันนี้ก็ สองร้อยห้าสิบห้า บาทในการใช้มิงออยล์เนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็จะเหมาะกับหนังเรียบนะครับห้ามใช้กับหนังกลับโดยเด็ดขาดนะครับเพราะมันจะเป็นน้ำมัน น้ำมันของมิงออยล์ก็จะติดและจะเป็นปื้นไม่ออกเลย โดยใช้ลงในส่วนที่เป็นหนังเรียบนะครับแต่ถ้า อย่างเจ้า วี หก เนี่ยผมจะไม่ลงเพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่เล็กๆแล้วก็มีความเสี่ยงสูงที่จะโดนตัว หนังกลับนะครับก็จะไม่ใช้มิงออยล์ก็จะใช้แค่ตัวสเปรย์นะครับบำรุงหนังนี่จบเลย แล้วก็ ส่วนเจ้ามิงออยล์เนี่ยก็จะใช้กับผ้าที่เป็นเหมือนผ้าสลุเนี่ยครับไปแตะเนาะ ซื้ออุปกรณ์พวกนี้สั่งซื้อได้ทั่วไปนะครับตาม แผนก รองเท้านะครับห้างนะครับ แล้วก็ ในร้านค้าออนไลน์ก็มีก็แปะๆเป็นครีมแบบนี้นะครับ จุดหนึ่งที่ชอบใช้ mink oil ก็คือ mink oil เนี่ยพอลงหนังแล้วเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นนิดหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เสร็จแล้วถ้าทำทั้งหมดทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีสเปรย์ นะครับ ลงอีกทับชั้นหนึ่งก็เป็นสเปรย์กันน้ำก็จะมีหลายราคาเนาะ อันนี้ก็ สองร้อยกว่าบาทมั้งครับอ่าอุ้ยห้าร้อยกว่าบาท นะครับ อันนี้จากซูเปอร์สปอร์ต ไอ้นี่ก็นะ หกสิบบาท เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยเห็นความต่างกันเท่าไหร่นะ อ่ะ นี่คืออุปกรณ์ที่ผมใช้ในการดูแลบำรุงรักษารองเท้า New Balance ของผม ก็ น่าจะใช้เยอะที่สุด ใช้บ่อยที่สุดที่เป็นมาตรฐานที่สุดก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ ลืมพูดถึงอีก สองตัวคือ เจ้า ตัวนี้นะครับ นี่คือตัว แปรงขนหมูนะครับ อันนี้แปรงขนม้า ก่อนทำความสะอาด ทุกๆตัวนะครับ ก็จะต้องใช้แปรงพวกนี้ปัดฝุ่นออกก่อน หลายๆครั้งนะครับ แปรงพวกนี้ก็ พอแปรงลงไปในหนังนะครับ ที่จะทำความสะอาดแล้วเนี่ย บางทีไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นเลย แค่แปรงนี้ก็หลุดแล้วนะครับ คุณสมบัติของเขาคือแปรงขนหมูเนี่ย มันก็จะมี ตัวเส้นใยเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ เป็นเหมือน เป็นตะขอเกี่ยวให้ฝุ่นออกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำลาย ตัววัสดุ อันนี้ขนม้า ขนม้านี่เหมาะกับรองเท้าที่มีความเป็น มันนิดๆนะครับ เช่น ไม่ไม่ทำลายความมันก็คือพวกรองเท้าหนังพวกนี้แหละนะครับ ดีมากๆ แปรงขนม้า เพราะว่ามันจะมีความมันในตัวปัดฝุ่นได้ด้วย อ่ะ อีกสองส่วนที่ลืมบอก